สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะกับผมนายแมนเนอร์วันนี้เราอยู่ใน Minecraft Survival Part ที่ สิบ แล้วนะฮะก็เป็นจุดจบของเราในวันนี้ ซึ่งเราจะหาเจอให้ได้นะครับในวันนี้นะฮะที่เราจะหา
โอ้ยพี่ใจเย็น
อะไรนะโลกแห่ง The End นะฮะท่านผู้ชมครับมันจะตีอะไรนักหนาวะไอ้สัตว์ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรา
เอ้ย สู้ว่ะ
หาต่อไปกันเลยดีกว่านะว่ามันอยู่ทางไหนนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าแถวแถวนี้มันน่าจะมีของดี
ไอ้ตัวชมพูชมพูเนี่ย
เดี๋ยวต้องเอาไปปล่อยไว้ป่าช้าเก่า
อะไรบ้าง เอ๊ะเฮ้ยมันทะลุต้นไม้ได้วะเฮ้ย
โอ้ยมาคาต้นไม้มา
เดี๋ยว
มันมันลอยขึ้นต้นไม้
นี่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 ตรงอีกตรงอีก
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ไม่โยนถึงสองคนเลยเหรอ
ความตั้ง
โอ้โห
ใจเดียว
อย่าร้องเพลงหาเตี่ยมึงอะ
คืนนี้เราจะอะไรต่อวะ
ติดลิขสิทธิ์ว่าเนี่ย กูไปแล้วครับ
คืนนี้เราจะเฟี้ยว
ไปเอาเพลงเข้ามาไอ้
ฟ้าว
เคี้ยวหมาก
สัตว์
กระเทียมดอง
ฝรั่ง
อ่านะฮะ
อะไรแหลมเปรี้ยวโอ้
มัน เอ้า
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
เฮ้ยทำไมลงดีวะนี่ตรงนี้
อ่ะ
ตรงนี้ขุดเลยขุด
ในนี่เหรอไหนไหนคนลงไปดูอ๋อนี่ไงข้างล่าง
นี่เดี๋ยวผมขุดน้ำเลยผมขุดน้ำขุดน้ำจะลงมาแบบแบบสไปเตอรี่
ขุดขุดน้ำ ไหนวะ
เราทำ โอ้ย
หายใจไงหายใจไงนี่ไงหายใจ
ใครจะ
ก็หายใจนี่ไง
ไม่ใช่แม่งเอ้ยโอ้ยสัตว์มึงปิดไว้ดิโอ้โหแม่ง
ปิดอยู่พี่
หนักหูกู
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วลงมาลงมาลงมาเจอแล้วเจอแล้วตามมาลงมาลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยเนี่ยเจอแล้ว
ไหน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 เอาใครแม่งปิดตรงนี้ไว้วะเนี่ยไอสัตว์แล้วกูจะลงไงเนี่ย
ไข่ปิดวะ ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ผมแน่ผมเพิ่งปิด
เออ นะทางไหนวะเนี่ยทางนี้
กระเจียวขาศึก
ทางนี้
โอ้พี่มีเหล็กด้วยอะ
อุ้ย
เฮ้ยแม่งทางไหนวะเนี่ยมืดว่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ปักไฟไว้เลย
ขุดป่ะเนี่ย เอาแล้วใครปิดแล้วเนี่ย
อ๋อนี่ไงเจอละ
ปิดแล้วกูจะไปยังไง
ลงมาลงมาลงมา
เอ้ย เอ้ยว่ะเฮ้ยจริงว่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มืดอ่ะเอาท็อตมา
ลงมาลงมาเลยทางนี้
ไหนไหนทางไหนทางไหน
ปักดิ
มีท็อตอยู่
ไม่มืดนะ
ทอช
พี่ตก
ปากปากแม่งมันมืดไอ้สัตว์
ลงมาเลยลงมาเลย
เออจึ๊บ
นะฮะ ไหนวะ
อาเจือ
เอ้ย
อืม
นี่ก็สเกลเหี้ย
ไม่ธรรมดาดานะเนี่ย
เฮ้ยเจอกล่องแล้ว
ทำ
เอาพี่เอาไหมพี่
ฝั่งหลังเว้ยข้างหลัง
ไหนดูเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังอะหลังพี่อะ
เออข้างหลัง
เอาไปข้างหลังอ่ะ
ไป
ดู
น่าจะ
เนี่ยทางนี้เว้ย
นี่ไงเนี่ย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 
อ่ะ
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบน
ข้างบนเหรอไหนดูดิมัน
ขอโทษขอโทษ
มันใช่ไหมข้างบนหรือข้างล่างไอ้เหี้ย
เมากาวเปล่า
เฮ้ยยังมีทางก็ไม่บอก
แม่ง
อ่ะลงล่างพี่
ไม่น่าใช่ข้างบนไม่น่าจะลงล่างอะแหละเออน่าน่าจะลงล่างอะนะ
เดี๋ยวลงเอาดี
นะแม่งไม่รู้ทางไหนสัตว์เมาเมา
เมากาวดิเดินหาเลยเดินหาทั่วเลยเดินหาทั่วเลยเดินหาเลยเดินหาเลย
ข้างล่างข้างล่าง เนี่ยเนี่ยข้างล่าง ข้างล่างนี้ปะวะ
ๆลุงเอา ลุงเอาทอรัส
นี่ลงมาลงลงมาลงมาอยู่ข้างล่างใต้เนี่ยนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทางนี้ตามมาตามมา
ข้างล่าง ไหนไหน
ทางนี้ทางนี้
อ่าอ่า
มึงเจอเนี่ย
อ่า
อ่ะอ่ะ
เฮ้ย
เอออะไร
โอฟิศ
เฮียแม่งสึกไอสัตว์ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
อะไรเล่า
กระเจียวข่าศึก
เจียวข้าศึก
ก็นึกว่าพี่บอตี้
ศึกควยเลย เฮ้ยมันทางไหนกันแน่วะเฮ้ย
มาใหม่
เออ ไม่ไม่มัน
โอ้ยขึ้นลงขึ้นลง
มันหาไม่เจอไม่รู้มันอยู่ทางไหนแม่ง ไม่ที่จริงถ้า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 เกิดจะชี้ขึ้นมันก็ชี้
เห็นมันบักปะวะ
นี่ไง
ขึ้นแล้วนะ
นี่ไงเจอแล้ว
มันน่าจะอยู่ข้างล่างน่าจะลงไปข้างล่างเนี่ย
ลงมาลงมาตามมาตามมาดิตามมาลงมาข้างล่างไหมลงข้างล่าง
ไหนวะไอ้เหี้ยแล้วมึง
เออเฮ้ย
ข้างล่าง
อยู่ทางไหนแล้วใคร
เขาตามพี่อยู่
ลงข้างล่าง
จะไปเจอวะ
เนี่ยอ่ะลงไป
ลงไปดิมีทางลงก็ลงมาดิ
อืม
เห็น
ผมเจอชื่อพี่บุแล้วพี่บุอยู่นี่
ไหนวะ
นี่ลงมาเฮ้ยเจอห้องสมุดว่ะเย้ด้วยห้องสมุด
ไหนขอดูหน่อย
แล้วชื่อมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ห้องสมุด
เรารักโลกครับ
รักโลก ทำไมต้องรักโลกด้วยวะ
กระตุกกระตุกกระตุก
ไปดูหน่อย ทางไหนวะ เออ
ฮัลโหล
อ่านี่ไงเจอละ
อะไร
ทางนี้ตามมาตามมาตามมาถูกไปเลยนี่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 
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอ๊ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองพี่
มึงจะนับมึงตกเลขกันนะ ไอ้เหี้ยมันหาไม่
ไป
พี่ผมเจอแล้วพี่ผมเจอแล้ว
เจอว่ะ ไหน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 
พี่นี่
ฮะ
ไหนไหนไอ้เหี้ยชื่อมึงอยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่
ไหนวะไหนวะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้ว
นี่นี่นี่ ล็อกฝัง
ไหนวะกูหลงทางไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
ไหนลงไปดูเนี่ยทางทางลงทางนี้ป่าวะ
อะไรพี่บอส
เดี๋ยวเนี่ยผมเกิดไปรอบอยู่
ลงไปดูสิว่ามันจะใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บเออใช่
ไหนวะ
อยู่ไหนล่ะพี่
ว่ะใช่ว่ะ ไหนไหน
เดี๋ยวเนี่ยตรงเนี้ยตรงมาตรงมา
เออเดินตามไปละ
อ่ะผมมีฐานสามสามสิบอันอ่ะ
เอ้ยนี่ไง
รอก่อนรอก่อนหาค่อยรอก่อน
โอ้โห
มาพี่ไปไปได้ปะ
โอ้ท่อนนี้มึงจะมาวะไอ้บูโอ้
พี่บุพี่บุ
รอก่อนดิ
แม่ง ไอ้ควายเอ้ย
อ๋อฝั่งโน้นฝั่งโน้นได้ได้เดี๋ยวเดินไปแล้ว
ควายเอ้ยกว่าจะมาถึง
รอ ยึด เออ
มันจะสว่างไหมอ่ะ
มา
แม่นะผมเอาฐานเอ้ยผมเอาทอรัสให้
หืม ทอทอทอฐานฐานหน้ามึง ไอ้กว่าจะมาไม่ก็ต้องไปมันนานจังวะเฮ้ยไอ้บูเฮ้ยมึงเจอเองเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามีลาวา ของอะไรที่ไม่จำเป็นเอาทิ้งก่อน
ไอ้บู
หลงทาง
ลง
อย่าตีอย่าตีตกเด้อ
อยู่ข้างบนนู่น
กำลังไปกำลัง
โคตรนานเลยอ่ะกว่าจะ
เดินไปรับ
ไหนวะเอา
มาถึง
มัน
เจอ นี่กำลังไป
อืม
ฝั่งนี้
เอ้ยเตียงมี
นะ
ไปไหนเนี่ย
สองอันอ่ะใคร เตียงมั้งเนี่ยไปเอาดิ
มาแล้วไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยมึงเห็นชื่อใกล้ๆไหมเนี่ย
โอ้ยควาย
เออ
พี่แมนครับ
แม่งเล่นเล่นยังไงไม่รู้เล่นหลงทาง
พี่แมนครับ พี่มีเตียง
มันด่ากูอีก
อีกเหี้ย
ใช่ไหมพี่
ฮะ
ใครยังไม่มีเตียงมาเอาสิผมเอามาสองอัน
มันขุดมันจะขุดลงไปเลยอ่ะพี่
<laughs> ขุด
มันขุด
เอาเตียง
แม่งไม่รู้
ลงไปเลย
มาสองอัน
โผล่ไหน
มันไม่ขุดมาหาผมอ่ะ
ขุดแม่งไม่รู้โผล่ไหนเลย เอ้า
เออ
ไอ้เหี้ย แม่งมาลงตรงนี้
เอออ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บู
เอ้ยมึงขึ้นมาดิโอ้โหมึงจะลงไปทำไมเราโอ้
เอาเอาเอาไหวไหมเนี่ย จบแล้ว
โอ้ยฮอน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 โอ้ยฮอน
เจ็บหัวมาเลยไอ้สัตว์
ออกบ่ได้
ออกได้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 
ต้องวางบล็อก
เออไอ้เหี้ยแม่งเอาเอาเอา
เอาสิกูโดยนะเอาเด็ก
เอาเข้าไปเออเออ
มามาโล
เออมาไปไปวางละกู วางตาละกู
รู้สึกหิวข้าวมาก
ไป เราจะเข้าสู่ประตูดีเอ็นปุ่ม เอาโดนเลย โดนเลยเดี๋ยว
พี่แมนพี่แมนพี่แมน
ครับครับ
พร้อม
โพท่าโพท่าว่ายน้ำโพท่าว่ายน้ำ
พอ
พร้อมไม่พร้อมกูลง
ถ้า
อยากดูว่าโพท่า
มาแล้ว
ท่ายิงมีท่าได้มึงด้วยเหรอ
พี่แมนผมลงมาแล้ว
เออลงไปเอ้ยลงไปดิมึงลงไป
มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมอ่ะขุดออกอ่ะ
เออลงไปลงอ่ะลงไปเออเนี่ย
ไป let's go let's go
ไปอือหือไอ้เหี้ยแม่งเป็นบล็อกว่ะ คนขึ้นไปคนขึ้นไป
ใครตีตูดกูเนี่ย
ไม่รู้ใครแม่ง
<laughs> ชิบหาย
เหี้ยเก๋เก๋เก๋เหี้ยตีตูดคนอื่น โอ้โห
ไหนวะ
เนี่ยพี่บนเสามันจะมีไอไอสีชมพูอยู่พี่พี่
ไงไหม โอ้โห
อ๋อไอ้
ต้อง
ดูดูยิงได้ไหม
นี่เหรอ
แม่นนะ
ยิงได้ไหมยิงได้ไหม
ได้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 
เดี๋ยวมันปาพี่พี่ไม่ต้องคิดถึง
มันก็อยู่บนฟ้าแหละ
ไม่คือกูยิงแม่ง
มันหรอก
ไอ้ยิงได้นะดูดูธนูดูดูนัก
ไม่ถึงแม่งไม่โดนด้วยนะ
พี่บอสพี่เอาเตียงมาปะเนี่ย
เป็นธนู
ดูดูดู
พี่เอาเตียงมาปะ
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เอ้าเองยิงไปแล้วไอ้สัตว์ยิงไปก็ไม่บอกกู
เออวันถ้าวางเตียงตรงนี้มันจะระเบิดไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เอ้ยดีเขาคิดดีว่ะเขาคิดดี
ไหนวะดากอนอยู่ไหนไม่ไม่เห็น
ก่อนไปให้เดอร์เอเดอร์ก่อนมาไกลแล้วก็วางเตียงไว้
ไอ้เชี่ยแม่งมาแล้วไอ้สัตว์อันบักใหญ่เลย
ไงวะ อุ้ยอุ้ยยิงมันยิงมันยิง
ยี่ต้องยิงอันนั้นก่อนดิแม่งกว่าจะฮิวอ่ะไอ้สัตว์
ยิง มันยิงมันบอก
ระวังมอนสเตอร์แมน
โอ้โห เอาละครับตอนนี้เข้าช่วงแมตช์นะฮะ
นี่น้ำแข็ง
อย่างใหญ่
เป็นการตีบอสที่สุดยอดมากตอนนี้ต้องยิงถังไปยิงวิโดนไว้สัตว์
ยีเราโห อืมระเบิด
fail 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 อีกแล้ว
ดูของกันดิ
ไอ้ยี่โคตร fail อ่ะแม่งยิงอีกแล้ว fail ชิบหาย
ผมตั้งเสาให้รอแป๊บนึง
โอ้โห
ไม่โดน
โอ้
โอ้โห
โหโหโหมันฮิวได้ไอ้เหี้ย
เต็มเต็มอืมเต็มเต็ม
คนเปรตเลย
อืม ไม่โดนวะแม่ง
นิ่งสิจ๊ะ
ไอ้เหี้ยมึงยิงโดนยังวะเนี่ย ยิงไอ้เหี้ยยิงยิงแม่งเหยยิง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 แม่งหมดเลยไอ้เหี้ยแม่ง
จบแล้วไม่โดนสักที
เดี๋ยวกูสับของก่อนเดี๋ยวสับกูจะต่อบล็อกขึ้นไปดูว่าแม่งจะยิงได้ไหมสัตว์
ตีตีมันจะตีเราได้มันมีโอกาสตีเรา
อ๋อมันจะมีโอกาสตีเราเหรอ
เออระเบิดนี้หน่อยเนี่ยโยนเนี่ยต้องยิงอัดหน้าไม่ยิงอัดหน้าหน้าเออโดนแล้ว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 
เออเหี้ย ไหนวะ ไอ้สัตว์แม่งมาแล้ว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 ไอ้เหี้ยแม่งหมุนมาแล้ว
เอ้ย เอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งมาใกล้กูแล้ว โอ้ ชิบหาย
ยืน
อย่าโหดไปไหนวะเนี่ยโทรศัพท์ตก
เอ้ย โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว
อุ้ยมันตีกูตก
ยิงยิง
เอ้ยมาหากูเลย
จัดดิ จัดดิ จัดดิครับผม
พี่แมนพี่แมนเอ็นแนวคนคือมันเห็นข้างไว้ว่าห้ามต่อบล็อกขึ้นพี่แมนจะตีแล้วตกมัน
ฮะ อ๋อถ้าถ้าเราต่อบล็อกเครื่องมันก็ตีเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เอาละฮะอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะฆ่ามัน
อืม
นะฮะ โอ้ย
โอ้ยมันเอาผมมันเอาผม
โอ้ย มันเอามึง <laughs> ไอ้ยี่มันอัดตูดมึงไง
ลูกธนูหมด
โอ้เวงไอ้ทำไมแม่งอืมเอาให้โดนดิ อ่าอ่าอ่าจะโดนมันเนี่ยแม่งซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังอยู่ไอ้เหี้ย
ลูกธนูหมดแล้ว
แม่งโอ้โห ไม่โดนอ่ะ
ยิงเสาอยู่แบบว่า
กว่าจะโดนในครึ่งหลอดแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่โดน
กระโดดยิงตัวยิง
อื้อ
กระโดดกระโดดยิง
ไม่โดนนี่เหี้ย
ตีก็ไม่ได้
ไม่ใช่ธนูได้แล้วเหรอ
กะต้องการระยะเออไอ้เหี้ยนี่แม่งเข้ามาใกล้ทุกทีเลย
อุ้ย อุ้ยตาม
โอ้
เดอร์แมน
กว่าจะเข้ามาอื้อ
ระวังตายน้องชาย
นะฮะ เฮ้ยเสียงแม่งหลอนว่ะไอ้สัส
ครึ่งหลอดแล้วพี่
เสียงเอ็นบอลน่ากลัวกว่ากูอีก
รอมันมาตีผมตี
ตีก็ได้เอง
ไม่ไม่ยิงยิงมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองอ่ะแป๊บเดียวเอง
เนี่ย
นะ
ต้องใส่ซาวด์บนเรื่องด้วย ตึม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 
ตึงเหี้ยไอ้สัตว์แม่งกูก็ใส่เองไอ้สัตว์ นะโอ้โหเต็มเต็มครับผมเต็มเต็มที่เต็มที่ไปเลย
ผมแนะนำอันหนึ่งให้พี่พี่
สาวอะไรวะมึงนี่หลายเรื่องนะเนี่ย
เหมาะเหมาะกับอันนี้มากเลย
อุ้ยโดนอุ้ย headshot headshot
นะเสียง Facebook ก็มานะครับผม
ไม่ผมบอกว่าผมแนะนำให้มันเหมาะมันเหมาะกับการเล่นตีครับ
อ๋อ
นี่ไงโดนแล้วโดนแล้วนี่ไงโดนแล้ว
มัน โดนแล้วอือ
โอ้อุ้ย
มา
อือ
นั่นแหละ
มา
อือ
มาไอ้
จัดเต็มอืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไอ้สัตว์อีกนิดเดียวอีกนิดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อุ้ยโดน อือ
มาให้ตี
อีกนิดเดียวเท่านั้น
ให้ตีหน่อย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอือหือไอ้สัตว์
อือโดน อืม
โอ้โอ้ย
แรงแรงแรง
เอาแล้วอีกนิดเดียวเลยอีกนิดเดียวเองอีแม่ง
เฮ้ย
มึงจะเฮ้ยทำไม เดี๋ยวกูขอยิงกูยิงโดนไอ้กูยิงโดนกูต้องยิงโดนกูต้อง
หมด หมด
เอาดาบเวทฟาดดิดาบไปฟาด
ยิงโดน อีกนัดเดียวอีกนัดเดียว
ที่ผมบอกธนูธนูไม่จำกัดก็เลยเอามาสามสิบเลย
อีกนัดเดียวอีกนัดเดียวเท่านั้นอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวโอ้โหแม่งไม่โดนแม่งกว่าจะโดนได้
เออเออใครยิงกู
ไอ้เหี้ย
ผ่านมาการ
โอ้โหอีกนัดเดียว
คนนี้คนสุดท้าย
นัดนี้ปุ้งกูโดนโอ้โห
โอ้ยอลังการงานสร้าง
สุดยอดจริงๆครับผมสวยงามเป็นอะไรที่สวยงามมาก
อย่าลงไปนะอย่าเพิ่งลงไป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 
อ่าอย่าเพิ่งลงเหรอ อ๋อ
นะ
เอาละฮะก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ได้มารับชมนะฮะตอนนี้ก็
ทำใจ
part สิบแล้วนะก็ถึงเวลาที่เราต้อง จากลากันไป
อ่าแล้วผมต้องขอขอบคุณ
จบคลิปก่อนครับพี่
member แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะที่ดูคลิปตั้งแต่ part หนึ่งเออ
โอ้ย
เจี๊ยระเบิด ไอ้สัตว์
แต่ part หนึ่งมานะต้องขอบคุณทุกคนนะ
ที่นี่มันนอนไม่ได้
part นี้นะเป็น
นะฮะ
part สุดท้ายนะ
part นี้ part สุดท้ายนะครับโอเคก็ เราก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
อ่าได้เพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ โดดโดดพร้อมกันนะโดดพร้อมกันนะโดดพร้อมกันนะโดดไปพร้อมกันเลย
อะไร โดดพร้อมกัน ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว
อ๋อ
นะอ๋อโอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
เฮ้ยเจ๋ง
แล้วเจอกันนะครับผม See you again yesterday เจตีนครับ
ความ
บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันครับ